เป็นเกมที่ เราไม่เรียกมันว่าเกมแล้วกันมันคือ ประสบการณ์ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะที่เราได้ มีส่วนร่วมกับ ตัวละครเหล่านี้นะครับ เป็นการทำให้เราได้เห็น หลายๆมุมมอง ของเหตุการณ์เดียวกันนะครับ บางทีเราตัดสินอะไรจากมุมเดียวไม่ได้ นะครับบางทีเราเห็นเหตุการณ์ตรงหน้าเราตัดสินเขาว่าถูกหรือผิดไปซะแล้ว คนที่เขาขโมยเสื้อผ้าเขาอาจจะอยากมีเสื้อไปให้ลูกเขาใส่นะครับแต่ในขณะเดียวกันผมไม่ได้บอกว่าการขโมยเป็นเรื่องที่ถูกต้องมันเป็นหน้าที่ของคนที่ประสบเหตุหรือคนที่ขโมยเสื้อผ้าคนนั้นจะต้องบอกกล่าวพูดคุยว่าตัวเองมีปัญหาอะไรนะครับเพื่อหาแนวทางเหมือนที่มาคัสเขาต่อสู้อยู่ ผมนับถือใจมาคัสตรงที่เขาสามารถเป็นผู้นำคนได้เขาสู้ไม่ถอยและเขายืนยันอุดมคติของตัวเอง ผมนับถือใจคอนเนอร์ที่ในที่สุดเขาก็เข้าใจและก็รับฟังเหตุผลของผู้ที่ประสบกับชีวิตที่ไม่เป็นธรรมและโดนทำร้ายอยู่ตลอดผมนับถือใจคาร่าที่เขามีเป้าหมายในชีวิตนะครับในการปกป้องคนคนหนึ่งซึ่งมันคือความหมายที่ตัวของเธอนั้นมีชีวิตอยู่ แต่ละคนอาจจะมองสิ่งเดียวกันแตกเป็นสองอย่างนะฮะ บางคนว่าดีบางคนว่าไม่ดี สิ่งเดียวที่จะทำให้คิดเหมือนกันได้คือหันหน้าคุยกันครับมันอาจจะเป็นไปได้ยากหน่อยในสมัยนี้แต่ว่าถ้าพยายามทำให้ได้มันก็คุ้มค่าครับ สำหรับเกม Detroit Become Human นะครับผมอยากให้ทุกคนลองซื้อมาสัมผัสเองแล้วก็ลองดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องหรือว่าฉากจบที่ไม่เหมือนกับที่ผมเล่นนะครับตอนแรกที่ผมคิดว่าจะทำฉากจบในแต่ละตอนว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะบอกว่าผมเปลี่ยนใจไม่ทำแล้วนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้สัมผัสได้ลองเล่นด้วยตัวเองจริงๆซึ่งผมจะถือว่าผมขอบคุณมากถ้ามีคนไปซื้อมาเล่นตามที่ผมบอกนะครับผมแค่อยากให้มีเกมแบบนี้ออกมาให้เราได้เล่นกันบ่อยๆสำหรับเกมนี้ถ้าผมแปลผิดตรงไหนเล่นขัดใจยังไงก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยทางออกอยู่ซ้ายมืออย่าลืมตรวจสอบทรัพย์สินของท่านก่อนลุกออกจากเก้าอี้นะฮะ See you again yesterday อย่าลืมไปร้อนนายนะครับผม เชิญเป็นครับ